ทุกคนในตะกร้าลด สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ส่งฟรีในตะกร้าลด สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ส่งฟรีลดเยอะมากถูกมากตอกมันให้ กูได้ฟรี ซื้อเลยคูปอง TikTok ไม่ต้องกลัวว่ากูจะไม่ได้ กูได้เต็มเหมือนเดิมคูปองที่มันได้ส่วนลด สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เป็นคูปองของ TikTok มึงกระหน่ำกดเลยมันให้ฟรีวันนี้จะเอาน้ำพริก สามพันห้าร้อย กระปุกไซส์นี้ไซส์นี้เอาไปที่มูลนิธิองค์กรคนทำดีคุณบุ๋มปนัดดาเพื่อเอาไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยอะไรอะชายแดนอะที่กำลังมีปัญหาอยู่ตอนเนี้ย
ศูนย์อพยพ
ศูนย์อพยพเอาไปช่วยศูนย์อพยพที่กำลังลี้ภัยเอาน้ำพริก สามพันห้าร้อย กระปุกไปแจกเพื่อที่จะให้เขาเนี่ยได้กินได้อยู่อิ่มอร่อยเพราะของเราดีเราไปบริจาคไปแจกเผื่อจะถึงทหารด้วยถึงคนอพยพด้วยรอบนี้ สามพันห้าร้อย กระปุกเอาไปให้กับมูลนิธิองค์กรคนทำดีคุณบุ๋มปนัดดาเดี๋ยวกำลังจะเดินทางเดี๋ยวเราไปพร้อมกันนะทุกคนเราจะเก็บบรรยากาศพร้อมกันเดี๋ยวเราไปด้วยกันตอนนี้อาจารย์อยู่บ้านรอน้ำพริกโรงงานกำลังผลิตอยู่กำลังขนขึ้นรถมาแล้วเดี๋ยวเราจะเดินทางออกจากบ้านบ้านเราคนตื่นธรรมแล้วไปมูลนิธิองค์กรคนทำดีคุณบุ๋มปนัดดาเดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งจะไปน่าจะไม่เกินทุ่มหนึ่งตรี ไม่ได้มีความเกรงใจกูนิดเดียวแล้วแดกไปสิบคนต่อหน้ากูกะเพราไก่ไข่ดาว ทุกคนนั่งแดกกินโหยหวนมากแล้วพัดลมก็คือพัดมาทางกู กูรู้เลยอีพวกนี้เจตนา เจตนาประทุษร้ายต่อกูพวกนี้ชั่วมาก กูบอกเลยเจตนา
อาจารย์แถมเอาเค้กกล้วยหอมของที่แม่แตนนำให้มากินก่อนอาจารย์อีก
เอาเค้กกล้วยหอมของแม่แตนมาแดกโดยที่ไม่ขออนุญาตกู แม่แตนซื้อเค้กกล้วยหอมกล่องทองพรีเมียมนะเอามาให้กูดูสิ ไหนเอามาดูเอากล่องมาดู เค้กกล้วยหอมแม่แตนเอามาฝากกู กล่องทองพรีเมียม
เรียบร้อย
เอามาให้กูกูยังไม่ได้แดกสักชิ้นนี่ เหลือแค่นี้ จากเต็มกล่องเหลือแค่นี้ กล่องทองพรีเมียมหรูหรานี่ ดู แดกข้าวไม่พอกลัวสันดานไพร่แดกหวานด้วย แต่ไม่ขออนุญาตกูจ้า ห้ากล่อง ของกูเอาไปแล้วหนึ่งกล่องนี่มึงดูกล่องทองจริงนะมึงแม่แตน ของแต่ละอย่างที่เอามาให้กูนะปราณีเท่านั้นขอบคุณแม่แตนแม่แตนเอาของแต่ละอย่างมาให้กูนะของพรีเมียม ของเกรดดีคุณภาพดีของแบบของวิจิตรพิสดารวันนี้ก็เอาอะไรมาให้ dark chocolate เอา dark chocolate มาให้เอาเค้กกล้วยหอมนี่เขาเอามาให้ประจำเลยนะ นี่เอามาให้ แดกชำนี่เค้กกล้วยหอมเมื่อกี้เหลือแค่สองชิ้นเองนะไปเอาอีกกล่องหนึ่งถ้าไม่เกรงใจหยิบได้เลย อีกกล่องหนึ่งอีกกล่องหนึ่ง เอาได้เลยเอาได้เลยกูถามเขากินข้าวเย็นไหมไม่กินสิทธิ์กินมื้อเดียว ศิษย์ไม่กินข้าวเย็น กะเพราไก่ไข่ดาวหมดแล้ว เอาเค้กกล้วยหอมแดกกับข้าวต่อ ไม่อิ่มแต่พี่เพชรกินข้าวเย็นไหมศิษย์ไม่กินข้าวเย็น ศิษย์กินมื้อเดียว ส่งฟรีแต่ทุกคน สิบแปดเปอร์เซ็นต์ส่งฟรี กดเลย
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 กดอะไร
กดตะกร้า
กดอะไร
กดตะกร้า
กดอะไร
กดตะกร้า
กดเลย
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 สิบแปดเปอร์เซ็นต์
สิบแปดเปอร์เซ็นต์
ส่งฟรี
ส่งฟรี
สิบแปดเปอร์เซ็นต์
ส่งฟรี
จะบานอันนี้เรียกว่ากุหลาบหินกุหลาบหินก็สวยเนาะ กุหลาบพันปีก็สวย พี่อาจารย์วาหน่อยเดินไปเอากุหลาบพันปีให้อาจารย์หน่อยสองกระถาง นี่กุหลาบ ไอ้พียกไม่น่าไม่น่ายกปิกปองไหวปิงปองจะเป็นกระถางใหญ่ อันนี้กุหลาบหินยังไม่บานถ้าบานจะสวยมาก อันนี้อะไรอ่ะ อันนี้ชื่อฝรั่ง อันนี้ชื่อฝรั่งจำไม่ได้แต่อันนี้ไม่ทน อันนี้ไม่ทน ฮะ กุหลาบเวียดนามรอบหน้ากูไม่ซื้อแล้วอันนี้ไม่ทัน ไม่ทนไม่ทน
มันมันมันเหี่ยวง่ายอาจารย์
เราใส่ก็ได้เอามาแล้วมา
โอ้อาจารย์ใช้ อาจารย์ใช้ก็ไม่ได้ดูคนอ่ะ
กุหลาบพันปี
นี่ไง
เอามาโชว์ก่อนมาแล้วก็มาเลย
นี่ไงเนี่ย
เอออันนี้ แล้วเนี่ย อันนี้อะไรกุหลาบสองปีครึ่ง
ไปยืนข้างหลัง
ระวังโดนกล้อง
โอ๊ยตาย
ยืนข้างหลังยืนข้างหลัง
โอ้อาจารย์ใช้ก็ไม่ได้
ให้แอดมินพีโชว์อันนี้กุหลาบจริงเป็นกุหลาบใหญ่อันนี้จะเป็นกุหลาบมีหนาม
ระวังโดนหนามหน้าพี่
ดอกสวยมาก นี่ นี่นี่ ดูดอก อันนี้กุหลาบมีหนามกุหลาบจริงเอาไปวางที่เดิมจ้าแค่กี่วินะแค่ไม่กี่วิ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ส่งฟรี กดเลยกดเลย ในตะกร้า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ส่งฟรีในตะกร้า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ส่งฟรี เร็วจ้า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 รีบกดรีบกดมันไวมาก มันแป๊บเดียวเท่านั้นจ้าสองทุ่มหนึ่งนาทีหมดทันทีนะสองทุ่มหนึ่งนาทีตัดเลย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ส่งฟรีในตะกร้า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ส่งฟรีในตะกร้ากดเลยจ้า รีบกดเลย เรากำลังไปบริจาคน้ำพริก สามพันห้าร้อย กระปุก ให้กับทหารหน่วยหน้าและผู้ลี้ภัย เรากำลังเดินทางไป บริจาคของจ้า น้ำพริก สามพันห้าร้อย กระปุก ตอนนี้กำลังเดินทางไปมูลนิธิองค์กรทำดีของคุณบุ๋มปนัดดา บริจาคเสร็จแล้วจะกลับเลย อาจารย์ก็จะไลฟ์สดจนกว่าจะถึงบ้านนั่นแหละ ทุกคนก็รอติดตามได้เดี๋ยวเราจะ บริจาคด้วยกัน เป็นสักขีพยานร่วมกัน ในการบริจาคของครั้งนี้ร่วมกัน เพราะเราทุกคนมีส่วนมีร่วมกัน อันนี้เป็นรอบที่อาจารย์บริจาคให้คุณบุ๋มปนัดดาตอนนี้กำลังมีติดต่ออีกหลายอย่างหลายหน่วยงานอยู่ ขอให้ทหารทุกคนปลอดภัยขอให้ทหารทุกคนเนี่ยกลับมาด้วยความภูมิใจ มีชีวิตรอดปลอดภัยกันทุกคนถ้าจะต้องบาดเจ็บก็บาดเจ็บให้น้อยที่สุดถ้าจะต้องเสียชีวิตก็ต้องเสียชีวิตกันให้น้อยที่สุดแต่ถ้าเป็นไปได้ตามเหตุก็ขอให้ปลอดภัย แต่สุดท้ายก็ต้องปลอดภัยไปตามเหตุตามปัจจัย เพราะสัตว์โลกเป็นไปตามกรรม ใครสร้างอินทรีย์บารมีมาดีก็ขอให้อินทรีย์บารมีมันส่งเสริมให้รอดปลอดภัยจากพยานอันตรายทั้งหลายทั้งปวง และก็ขอให้ทุกคนสามารถรักษาใจของตนเองในภัย ภัยที่เกิดจากข้าศึกศัตรูลุกลานเราในเวลานี้ ก็ขอให้ผ่านพ้นไปได้ด้วยดี ขอเป็นกำลังใจให้ทหาร เป็นกำลังใจให้คนเป็นพ่อเป็นแม่ที่มีลูกเป็นทหาร เป็นกำลังใจให้ภรรยาที่มีสามีเป็นทหาร ขอเป็นกำลังใจกับเพื่อน ที่มีเพื่อนเป็นทหาร คนที่มีเพื่อนเป็นทหารก็ขอให้ผ่านพ้นไปได้ด้วยดี ผ่านพ้นไปได้ดีและปลอดภัยกันทุกคนปลอดภัยทั้งกาย ปลอดภัยทั้งใจ และขอให้ทุกคนตั้งอยู่บนความไม่ประมาท ทุกอย่างจะสามารถผ่านพ้นไปได้ดีแล้วก็ขอ ให้ประเทศชาติบ้านเมืองเราบริหารจัดการทุกอย่างให้ยุติโดยเร็วที่สุด การทำลายกันไม่มีความเจริญมีแต่ความสูญเสีย เพราะฉะนั้นช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาแห่งความสูญเสีย ทุกๆฝ่าย ขอให้มีเมตตาต่อกันสิ่งสำคัญที่สุดคือการมีเมตตาต่อกัน เราเยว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 กัน เรามีความมีความสะใจ ที่บอมไปลงอะไรไปลงแล้วเราสะใจที่ทำลายเขาได้ ความสะใจของเราเป็นโทสะ ความสะใจของเรามันเป็นความอาฆาตพยาบาท สิ่งสำคัญที่สุดที่สำคัญที่สุดคือความเมตตาต่อกัน เป็นเรื่องของการบังคับบัญชาถ้าไม่ทำตามก็คือตาย สุดท้ายระหว่างตายเพราะไม่ปฏิบัติตาม กับตายเพราะปฏิบัติตาม เขาก็ต้องยอมไปหน่วยหน้า อย่างน้อยที่สุดก็ ถ้าเขาไม่โดนอะไรเขาก็ยังไม่ตายยังรักษาชีวิตกลับมาได้อย่าไปสะใจเพราะความตายของใคร อย่าไปสะใจเพราะความสูญเสียของใคร เพราะสุดท้ายแล้วเราจะล่มจมเพราะความสะใจนั้น แล้วก็รักษาใจตัวเองให้ดี มันไม่มีวิธีอะไรนอกจากรักษาใจ อาจารย์เป็นกำลังใจกับทหารทุกคน เขาจัดน้ำพริกไว้ป่ะ
อ่าให้จัดไว้เรียบร้อย
โอเคหมายถึงว่าได้โชว์น้ำพริกขึ้นมาไหม
นี่ครับ
กำลังจัด
กำลังจัดอยู่ครับจัด
เดี๋ยวเขาไม่รู้ว่าอะไร
แต่ระวังขี้ขี้วัว
อุ้ยแถวนี้มีวัวด้วยวะเนี่ย
ระวังรถเขาจะ
ดีจ้า ปกติอยู่ที่นี่กันเหรอ
ค่ะนอนพักที่นี่
อ๋อนอนพักที่นี่เลยดูแลที่นี่เลยปกติอยู่กันกี่คนที่นี่
ค่ะ อ่าประจำอยู่สองแล้วก็จะมีทีมงานก็เวลาออกพื้นที่ บางคนก็อยู่ที่นี่บ้างบางคนก็ออกพื้นที่
คุณบุ๋มอยู่อีสานหรืออยู่ใต้ตอนนี้
สลับ ตอนนี้อยู่หาดใหญ่เมื่อกี้ไลน์มาบอกว่าให้อยู่ต้อนรับอาจารย์ด้วย
อ๋ออยู่ใต้
<laughs> แกไลน์มาบอกเอง
อ๋อ ขอบคุณมากเลย
ค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
จ้า จ้าสาธุอนุโมทนา
Giraffe X Soul Killer.
อ่ะ คุณคุณนะคนกลางอ่ะ <laughs> เสียมนเรานี่เอง โหแต่ของเยอะนะอาจารย์
ของเยอะ
ถ้าไปดูของพี่กันนี่คือ <laughs>
ใช่เพราะที่นี่คุณบุ๋มเขารับบริคุณปานปกติเขาก็จะไม่ค่อยได้รับบริจาคของ
ใช่ครับ
คือเพิ่งมารับบริจาค
ไม่ค่อยได้ประกาศ
ใช่
ใช่เพิ่งจะมารับเพราะว่าปกติเขาคนจะบริจาคเงินแล้วเขาก็
นี่เอง เขาเขาลุยเขาเขาเขา
ใช่
จะไปซื้อของ
ซื้อณตอนนั้นเลย
ใช่ซื้อเลย
ใช่แล้วแล้วเขาอะเขาแบบว่า
จะซื้ออะไรเขาก็จะบริจาคเข้าไป
สายสาย สายลุยมากกว่าอาจารย์ระวังนะครับ
แต่ระวังขี้
ส่วนมากจะเป็นสายลุย
เขาจะลงเขาจะลงพื้นที่
อาจารย์ครับพี่พีสะดุดขี้ครับ
กลับได้เลยอนุโมทนาทุกคนด้วยเดินทางปลอดภัยอนุโมทนาทุกคน
ผมลาเลยแล้วกันครับ
อ่าทุกคนพวกมึงฝากด้วยร้านอาหารคนตื่นธรรมครัวตื่นธรรมนี่ทุกอย่างเลยสินค้าทุกอย่างน้ำพริกเผาน้ำพริกตาแดงแมงดาปลาย่างปลาร้าปลาทูปลาสลิดต้มยำ มะม่วงอบแห้งคางกุ้งทอดกรอบหนังไก่ทอดกรอบมะม่วงอบแห้งสามรสชาตินะทุกคนพริกเกลือกะปิ original แล้วก็หมูทอดสองรสชาติ เค็มนัวกับหวานกลมกล่อมห้าร้อยกรัมทุกอย่างตอนนี้เรามีขายใน Shopee แล้วนะทุกคนฝากกดไว้ที่ลิงก์ Shopee ข้างล่างนี้ด้วยใครยังไม่รู้ช่องทางในการจัดจำหน่ายลิงก์ Shopee มีคูปองมีส่วนลดมีโค้ดเยอะมากให้พยายามช่วยกันไปซื้อที่ Shopee เยอะมีส่วนลดเยอะเวลามีอะไรก็ฝากเอาไปปักฝากเอาไปขายไปกินคอมมิชชั่นอะไรไปแล้วอย่าลืมเสื้อยืดคนตื่นธรรมเสื้อยืดคนตื่นธรรมกระเป๋าผ้าคนตื่นธรรมเสื้อโปโลคนตื่นธรรมมีในตะกร้าทั้งหมดเลยกดที่ลิงก์ Shopee กดที่ลิงก์ Shopee อย่าลืมกดนะจ๊ะช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ช่องนี้ด้วยคนตื่นธรรมช่อง YouTube ทุกคนฝากกดติดตามไว้ตอนนี้เรากำลังจะใช้ประโยชน์จาก YouTube จะได้เป็นประโยชน์ในการเผยแพร่พระศาสนาต่อไปลิงก์ข้างล่างลิงก์ Shopee กดได้เลยมีโค้ดส่วนลดเยอะแยะมากมายฝากทุกคนกดซื้อสินค้าคนตื่นธรรมด้วยจ้ะ